กลุ่มที่สิบสี่ เรามาดูกันนะคะว่ากลุ่มที่สิบสี่เนี้ย ดวงทั้งเจ็ดดวงเนี่ย วันไหนดี เราตัดสินด้วยฐานที่สี่ค่ะ เราก็จะเห็นว่าฐานที่สี่ฐานที่ดีที่สุดคือ เก้า สิบแปด สิบสี่ เห็นไหมคะ นั่นก็คือวันเสาร์เป็นฐานเก้าเป็นพระเกศ นะคะพระเกศเก้านี่ก็พลิกผันไม่แน่ไม่นอน อ่าแล้วก็เป็นดาวบุญก็คือดาวจันทร์ จันทร์ฐานเกตก็เทวดาผู้หญิง นะคะก็เข้ากับวันเสาร์เราก็จะดูว่า ดีจริงไหมก็ชนอริ ก็มีปัญหาค่ะมีอุปสรรคเหลือปานกลางเพราะถูกตัดไป อะไรอีกตัวนึงก็ไปลงทาสีทาสาเพศตรงกันข้าม ฐานแปดก็เป็นอัตมะและก็ญาติ เพราะนั้นมีปัญหา กับ ญาติ กับบริวาร แล้วก็ไม่ร้ายแรงเพราะเป็นดาวบุญดาวจันทร์ หยุมหยุมหยิมหยิม นะคะแล้วก็ฐานเกต ไม่แน่ไม่นอนหวือหวา พอมาถึงสิบแปด ในวันอังคารเป็นพฤหัส สิบแปด ชนดาวพุธ พฤหัสเป็นปิตากดุมพะกัมมะ ข้างล่างก็เป็นมหาสิทธิโชค แล้วก็อัตตะดีแน่นอนเลยค่ะ ดีแน่นอนเลยดูตัวชนซิพุธเป็นอะไร พุธเป็นธนังตนุ สุภะ แล้วก็มหาอุปถัมภ์ธนัง ดีจริงๆคือวันอังคาร นะคนเกิดวันจันทร์ดีวันอังคาร นะคะนี่วัน พอถึง วันพุธก็เป็นศุกร์จักรพรรดิสิบสี่ ดูสิคะดีจริงไหมชนกับเสา ศุกร์นั้นเป็นมาตา สหัชชะ ลาภะศุกร์นะได้เงินอยู่แล้วดาวศุกร์ยังเป็นลาภะอีกได้แน่ๆได้แบบไหนมหาอุบาท แล้วก็เคหังที่บ้านค่ะ ได้ที่บ้าน ได้จากผู้ใหญ่ผู้หญิง คู่กับดาวเจ็ดขายที่ดินโภคาขายบ้านขายที่ดิน นะคะ กับญาติให้ญาติแต่เป็นพยายะต้องแบ่งเขา ต้องแบ่งเขา นะคะ ต้องแบ่งเสาข้างล่างเป็นมหาทาสาสักกะ ก็เหนื่อยกับคนนอกแหละ นะคะเหนื่อยกับชาวบ้าน เหนื่อยใจ นะคะเพราะฉะนั้น วันดีจริงมีวันเดียวคือวันอังคารนี่คือจับจุด วันอะไรแย่ที่สุด วันอาทิตย์ อังคารฐานราหู ดาวบาปเจอฐานบาป ไปชนหินะปัตตนิ คุยกันไม่รู้เรื่องกับคู่ครองคู่กรณี แล้วก็มรณะเลย ป่วยตาย หินะมรณะเจ้าชะตามีบารมี เพราะฉะนั้นคนที่ศีลไม่เสมอกับเจ้าชะตาก็อยู่ด้วยกันยาก นะคะ อยู่ด้วยกันยาก เราจะเห็นเจ้าชะตาอัตตะเป็นดาวจันทร์ตนุเป็นดาวพุธเป็นคู่มิตรใหญ่ เขาเข้าข้างตัวเองตลอด เขาไม่เข้าข้างใครเลย เขาเข้าข้างตัวเอง นะคะ ดาวพุธนั่นก็เป็นทันดัง เป็นสุภะโอ้ฉันนี่แหละที่หนึ่งอันดับหนึ่ง เห็นไหมคะอันดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นอังคารเสียจริง วันวันอาทิตย์เสียจริงๆเพราะดาวอังคารฐานราหูแล้วก็ชนมรณะ นะเจอดาวพฤหัสฉุดไว้ นะคะก็คือคำพูด นะไหว้พระทำบุญซะ นะไปทำบุญด้วยอะไร ยาอังคารนิสารเคมี ได้เข็ม เอาไปทำบุญ จากเย็บผ้า นะคะ ซื้อหวย นะคนนี้ ซื้อหวย อังคารฐานราหูเล่นการพนันค่ะแล้วพุธมันดีเป็นพุทธฐานราหู ก็เล่นหวยใต้ดินไป นะคะพอ ถึงวัน จันทร์เป็นธนังพุธตนุ สุภะ นะคะ ฐานสิบห้า อร่อยละแต่งตัวกิน ลองริมชิมรส นะคะข้างล่างก็เป็นมหาอุปถัมภ์ธนัง ก็ได้ของ ได้เสื้อผ้าได้ข้าวของเป็นเส้นๆนะคะผักสดผลไม้ ได้ดาวอาทิตย์ด้วย ก็คือมัชฌิมาปุตตะทัสสีทัสสาได้บริวาร ข้างล่างเป็นมหาโจรนาวัก นินจา นะคะไปมาไร้ร่องรอยในวันจันทร์ วัน พฤหัส เป็นเจ็ดในฐานสิบ ดาวบาปบนฐานเลว เจอดาวอังคารเข้าไปอีก วันพฤหัสจึงไม่น่าทำอะไรเลย นะคะ เพราะว่ามันเสีย ในวันพฤหัส เสีย นะคะโภคาพันธุพยายะก็จะทะเลาะกับญาติมหาทาสาสักกะกับเพื่อน อ่าแล้วก็มาเจอดาวอังคารกับคู่ครอง หินะปัตตนิพูดกันคนละภาษาเลย แล้วก็มรณะ ป่วยก็ตายอ่ะวันพฤหัส วันศุกร์เป็นอาทิตย์ ในฐานอาทิตย์กำลังพระอาทิตย์เจอดาวศุกร์ นะคะยึดติดตัวกูของกูมหาโจรดาวหวังแวบไปแวบมานะคะปุตตะทสีทสาไปหาเด็ก นะไปหาเพศตรงกันข้าม เจอดาวศุกร์ก็คือมาตา ผู้ใหญ่ผู้หญิงเพื่อน เงิน แล้วก็ไปบ้านเขา ไปบ้านเขา นี่คือเจ็ดวัน มีให้เลือก หมอดูต้องช่วยเขาเลือกนะคะแล้วตัวหมอดูอย่าพลาดค่ะ ต้องจำเลยวันไหนวันดีวันไหนวันเลววันไหนวันรุกวันไหนวันหลบ